ไปตัดต่อตอนตี <laughs> บ้านห้อง กว่าจะขึ้นมาอีก กูตัดต่อกันด้วยพี่ก็ช่างที่มันเดิมดาวขึ้นมากี่
ก็จะขึ้นมากี่กี่นี่ก็ครับ
กี่กิโล
ลงไปกี่กิโลครับ
บกคู่อ่ะกี่กิโลเนี่ยอย่างเป็นวันน่ะถ้าจากจากดอยขึ้นมาน่ะ
กว่าจะขึ้นมานี่คือ
โอ้โหเดินเป็นวันนะพี่
แกขึ้นจะขึ้นมานี่
เดินเป็นวันนะครับ
ลงลูกเดียว ดอยตอนคืนมาบึดนั่นกะ
เขาเดินเดินเป็นวันนะครับ
ครับ
ถ้าเดินนี่เป็นวันน่ะจากห้วยมามันลงลูกเดียวนะนี่อย่างนี้
ครับครับ
แล้วขาขึ้นก็แบกลูกเดียวนั่นน่ะ โอ้มันเร็วเหรอตะกี้
เอานะครับ อันนี้โค้ดลับครับ ให้เสียบีครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะหลงทางครับนี่ครับโอ้โห
คุณลุงเขาก็บอกว่าขึ้นไม้เป็นวันนะ
ขนาดเดินนะครับ เขาว่าขึ้นดอยเป็นวันนะครับ ไอ้ที่เสียบีลงไปเมื่อกี้นะครับ
เดี๋ยวไปตัดดอไปนัด
มันเกือบจะถึงห้วยสกัดแล้วนะ
นี่นะครับโค้ดลับครับดาวินชี
จะถึงถึง
ไอ้ขุนน้ำปัวนี่ลงไปทางนี้ไง
ขุนน้ำปัวนี่มันจะต้องขึ้นหน่วยกะไปตั้งหน่วยทั้งขึ้นบนแต่ถนนบ่ถึงแต่จะถึงขุนน้ำปัวแท้ๆนะ พาไปเส้นนี้บ่ถึง
แล้วที่เขาไปสอบปลาก็อย่างนี้ห้วยก็ดี
เออห้วยเขาเสาะได้เสาะแถวเนี้ย
อ๋อ
แต่ทำดาวขุนมันได้จะอยู่แค่
อืมมันจะเป็นปลาหน้ามองมาน้อย
เป็นการทำมาน้อยๆ
เนี่ยรักตามหา
ๆเป็น
มันจะมี
พี่ดี
ถ้ำอยู่เนาะ
ทำ
เป็นถ้ำนี่วะ
ทำ
แต่ผมก็นั่นหันหันลุงนั่นดูว่าตั้งแต่เปิดยังอยู่หน้าขนาดเปิดบกเปิดบกล้าเข้าไปเอวะ
เข้ากัน
มีเขาเข้าไปก่อน
มีมันก็เข้ามาถึงแล้วแต่ต้องมีไฟ
โหแล้วข้างในถ้ำมันเป็นจะได้ของ
ถ้ามันมีไฟนี่นั่นน่ะ ฮะ
นี้ มีเอลมันอย่างก่อน
ทำนี่มันมีหลายอย่างมันมีหลายที่ ทำหนึ่งท่านของห้องทำลม
ของเขาดีจริงๆ
มีลม
สุดยอด
เข้าแล้วเสียงจะลึ่ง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 อ่ะ แต่บิ่งนี่นั่งนะคุณจักบิ่งเหรอ
บอก คือแม่งจะได้
ข้างเขานั่นนะข้างเขาตัวน้อยๆนั่นนะ
อ๋อ
มันจะมีแมงนั่นอยู่
มีแบบหินงอกหินย่อยที่มีก่อน
มันทำหนึ่ง มี แล้วก็มีทำหนึ่งท่านจะเข้าทางใต้เพิ่มจะออกพุทธทางเหนือพ้นนั่นมันจะรอดท่านอ่ะ แต่มันมี
นี่นะขึ้นนี่นะครับ
ไกลอยู่
ข้ามดอยกันนี่ไปก่อนข้ามภูหวดไปก่อน
ข้ามไปก็แต่บอกบอกถึงขั้นที่ว่าจะข้าม
อืม
ข้างๆเนี่ยข้างๆเนี่ย มาถึงขั้นว่าที่จะข้าม
จะเห็นก็กล้า
น่าจะเห็นอยู่มั้งเสียบีเนาะ
เอาสองอันนี้ไว้ตรงกลางครับ
เสียบีเสียบีขับขี่ม้าก็มาจอดดู เชี่ยโค้ดลับดาวินชีอะไรวะเนี่ย
ถามว่าถามนี่ตะกี้ว่าจะไปทางใด
บอกมันเอาสบาอุดหูฟังเพลง
ผมอยู่ใกล้ๆขนาดนี้เรียกไม่ได้ยินเลยครับ
ถามว่าถามว่าจะไปทางใดบ่ถามขอโทษโทษลงดอยบน
ถ้าจะปั่นขึ้นมานะครับ ประมาณนั่นแหละสองสามชั่วโมงนั่นนะครับ
โอ้ปั่นนี่บ่คืนก็มันดอยชั้นเกิดแน่
<laughs> ตายตายตาย
ดอยนี่ก็ยังแป้นน้อยหนึ่ง
ขนาดดอยนี่ยังแควนชั้นเดี๋ยวนั่นน่ะ
ขนาดเดินยังทั้งวัน
รู้ว่า
ล่วงแน่
รถใหญ่นี่นะถ้าว่าฝนตกมอเตอร์ไซค์นี่มันขึ้นมาได้กันก่อน
นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นทางนี้นะครับเป็นทางแท็กนะครับ ขึ้นอีกประมาณ เอ่อหกกิโลนะครับเอ่อทางแท็กล้วนๆนะครับอืมเราก็พยายาม
เราก็จะเข็นไป
<laughs> เราทั้งจะเข็นทั้งจูงหนึ่งพิเศษนะครับ
เราจะไม่ปั่นแล้วใช่ไหมครับ
แน่นอนละดูสิครับ <laughs> นะครับ
ไปไป
ค่อยๆไปครับผม
เราไม่ปั่นแล้วครับเราเข็นดีกว่าครับ
เดี๋ยวเจอกันอะทางลงทางเดียวกันเส้นทางลงเดียวกันถ้ามันหมด
<laughs>